สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงทีมโทปาสแล้วกัน ก็คือมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยสอบถามเข้ามาเยอะว่า คือทีมโทปาสในซีซั่นใหม่เนี่ยมันโดน nerf ไปไม่ได้เยอะมากครับ มันโดนลด damage จากเดิมเนี่ย คือ base damage เดิม 30 เท่าเดิม แต่มันโดนลด damage จาก 15 โบนัสเหลือแค่ 12 เอง มันทำให้โดน nerf ไม่ได้เยอะมาก แล้วผมมองว่าตอนนี้โทปาสตัวมันไม่ได้แพงแล้ว ทีนี้ผมก็เลยมามองว่า เอ้ย น่าสนใจในการทำนะ เพราะว่าโทปัสเนี่ยมันเป็นทีมที่เกมไว ไวกว่าทีมพิษแหละ แล้วก็ราคามันไม่ได้แพงมากจากทีมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้คือ จากที่ผม stream ผมเป็น caster การแข่งมา 2 ครั้งเนี่ย ผมมาค้นพบจุดแข็งหนึ่งของโทปัสแล้วที่ผมคิดว่า อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่า เอ้ย ถ้าเอาไปใช้เนี่ย คิดว่ามันค่อนข้างที่จะเก่งเลย แล้วก็เดี๋ยวเรานี้มาดูกันครับ อ่ะผมจะให้ดูตัวอย่างทีมโทปัสที่วันนี้เจอ อย่างทีมโทปาสเนี่ยผมเรียกว่าโทปาสเกรด C เลย คือเป็นปลา3ตัว จริงๆ เจ้าโทปาสเกรด C เนี่ย มันอาจจะแพ้ทีมเกราะนะ ผมเลยแนะนำว่าจริงๆ2ตัวหลังเป็นปลาก็ได้ครับ แล้วตัวหน้าเนี่ยเราหาเป็นปลั๊กใส่เดี๋ยวเราจะมาดูราคากัน แต่ key หลักของโทปาสเนี่ยที่จะทำให้สามารถชนะได้จะแทบ ผมเชื่อว่าเล่นดีๆชนะได้ทุกทีม คือจะต้องมี Goldfish 2ใบครับ แล้วเร่งทำให้เราได้ 4G ได้ไวที่สุดเนี่ยอย่างสังเกตดูครับ เดี๋ยวดูนะ คือโทปาสเนี่ยมันเร่งจี้ได้ค่อนข้างไวมากจากการที่มี Goldfish แล้วเราจะมาดูกันว่ามันขึ้นจี้ไวขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตเร่งนิดนึงนะ ดูกันครับ เนี่ยสังเกตดูนี่คือทีมเจอ AOE นะ ก่อน off season นะ คือจริงๆเนี่ยโทปาสเนี่ยครับมันยัดของลงในไหเนี่ยได้เนี่ยเดิมเนี่ยได้ 9 ใบอยู่แล้ว คือตอนนี้ในซีซั่น4นะครับโทปาสจะต้องทำการ์ดในไหให้ได้ 10 ใบ คือจะได้ max damage ถ้าโทปาสยัดได้แค่ 9 ใบครับ max damage ของโทปาสจะหายไป 12 ก็คือเหลือ 108 ซึ่งผมว่ามันแทบจะไม่ต่างมาก อันเนี้ยดูครับเขาเนี่ยตอนนี้เขาขึ้น 4G แล้วนะ turn 5 เอง ให้เพื่อนๆดูขึ้น 4G ที่ turn 5แปลว่าโทปาสเนี่ย เกมจบไวมากนี่ขนาดเจอทีม AOE ที่แบบ damage หนักๆนะ เห็นไหมครับ คือเน้นจี้ขึ้นไว คือเพราะยิ่งจี้ขึ้นไวครับโทปาสมันทำให้เราจบอีกฝ่ายได้ค่อนข้างไวมาก เดี๋ยวเพื่อนสังเกตดู ใกล้ใกล้แล้วราว9ราว10ก็จบแล้ว เรียบร้อยครับ อันนี้คือโทปัสเกรด C เลยนะ คือไม่มี bug ง่ายๆครับ วิธีการเล่นง่ายมาก ตีขึ้นสีจี้ให้ไวที่สุด เนี่ยอย่างเขาเจออีกทีมนึงนี่เป็นโทปาที่ค่อนข้างโอเคนะโหดกว่าอยู่ แต่ผมว่าข้อได้เปรียบของสามปานเนี่ยคือพอเป็น3 Goldfish นะครับ สังเกตดูว่าโทปาแทบจะทุกทีมเขาจะใส่อยู่2-3 Goldfish กันนี้เราลองมาดูว่า ถ้าเขาเจอทีมที่เป็นทีมเกราะ2ตัวแล้วก็ทีมบัคจอเกราะเนี่ยโทปาจะไหวไหม เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ คือผมว่า key ที่ทำให้โทปามันแข็งแกร่งเนี่ยคือตอนนี้อย่างทีมเนี้ยสังเกตดูครับ เขายัดการให้หายไป5ใบนี่คือ turn 2นะ ดูว่าเขาจะสู้ทีมที่เป็นทีมเกราะหนายังไงกัน นี่เขาไม่มีดูดเกราะนะ เนี่ยครับ key คือเขาจะ run นีโม่กับอินโนเซนต์แลมให้หมดเนี่ย7แล้ว8 9เรียบร้อยครับ9ใบ ว่าโทปาสปรับมาเนี่ย ในหายเดิมทำได้9อยู่แล้วครับ เพิ่มอีกใบหนึ่งแทบจะไม่ต่างเลย damage ห่างกัน12เอง เนี่ย turn 6แล้ว ทุกครั้งที่ประมาณ turn 6เขาจะขึ้นจี้เป็นไปได้4จี้แล้ว คือ key ชนะทีมก่อนจริงๆคือการตีไวครับ แล้วก็ตีแรงอย่างเขาเลือกใช้ลิฟกี้ฟีดทีมเนี่ยเพราะมันตีแรงเนี่ยเดี๋ยวดู damage นะ แล้วเขาใช้หัวเบบี้โรเนียตัวหนึ่งเป็นเจาะเกาะได้ เนี่ย อีกทีมนึงก็ damage หนักเกาะหนานะเนี่ยเขาก็ตีครับตีรัวๆเลย เล่นแบบตีอย่างเดียวจบแล้วตัวหนึ่ง ผมก็เลยมานั่งคิดว่าเนี่ยถ้ามีงบไม่เยอะเนี่ยเราลองมาเริ่มโทปากันเดี๋ยวผมจะลองดูราคาใน market เลยว่า ปลา3ตัวเป็นโทปาร์เนี่ยมันราคาอยู่ที่กี่บาทกัน เนี่ยครับสังเกตดู นี่เขาใช้ rune แจกนะ3ตัว แต่ว่าจริงๆถ้ามี rune charm แจกผมว่าก็เล่นง่ายครับ ก็คือข้อดีคือการมันค่อนข้างควบคุมได้เพราะมันโดน banish ไปแล้ว ค่อนข้างเยอะคือ3 อย่างเงี้ยโชคสตาร์ติแปลว่าการเขาวนน้อยมากเนี่ยสังเกตดูครับปึ๊บ โอเคปิดได้แล้วนี้ เรามาลองดูราคากันว่าราคาเท่าไหร่สมมติผมเลือกเป็นแค่ปลาแล้วกันเป็น part อย่างเขาเลย แล้วก็หัวผมเลือกเป็น หัวปลาดาว ก็ผมเลือกเป็นเบบี้โลเนียตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็ อลันดาแล้วกัน อ่ะ โอเคครับเราจะมาดูราคากันโอเค1,200ครับ ประมาณ1,300แล้วกัน นี่ก็1,300 2,600นะแล้วก็นี่ก็ประมาณ1,500 2,600 3 2,600 6,500 3,000 4,100แปลว่าโทปาสแบบ ถูกๆเลย เริ่มต้นประมาณ 4,000 บาท อันนี้คือโทปาสเกรด ผมให้เป็นเกรด C แล้วกัน แต่ว่าเป็นเกรด C เกือบ B แล้ว เพราะว่าเป็นปลา3ตัวทีนี้ เรามาอัพเป็นโทปาสเกรด B เลย เกรด B เลยคือเพิ่ม bug ไปตัวหนึ่ง เมื่อกี้ปลา2ตัว 2,600 ใช่ป่ะครับ ผมเลือกที่จะปิดไป พอเป็น bug เนี่ยมันก็จะมาอีก 1,800 ก็คือ 4,000 ถึง 4,500 แล้วว่าพอเป็นเกรด B เนี่ยก็ประมาณ 4,500 ผมว่าลงทุนเนี่ยในงบ 1,500 ถึง 4,500 และการเล่นโทปาสผมว่าไต่ง่าย แล้วก็เกมจบไวครับ คือตีฟัดๆอย่างเดียวพอ นี่ก็จะมาแนะนำทีมโทปาสให้ดูแล้วกันว่าเผื่อคนไหนสนใจว่ามันโดน nerf มาค่อนข้างน้อยมาก ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม